สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามาหลายมือหลายเว้น แปลกหูแปลกตาเนาะมามื้อนี้ เนื่องจาก ค่าเวียกยากเวียกยากงานอะไรพี่น้องเอ้ย หากันแล้ว หากันแล้วหากันแล้วเวียก ปั่นเขาปั่นน้ำค้นเขา ซอยเรือเจ้าของ หลายมือเติบว่าสิได้เข้ามาหานางลอย ไม้เขาเจ้าก็ตัดเลยมัน อืมตัดเบิดแล้ว แปลนเบิดเลย แปลนเบิดเลย เป็นทอดแล้วสิเผาถ่านเพราะเราบาทนี่ เผาถ่านก็จะมาซื้อเอาดอก ได้ปลาคอ มาฝาก อืม ผู้ต่อกระเถิบเลย เสาไม้แดง ใครอะนะ ใครมาแต่เสาเส เฮ็ดได้จักมืออะไรนี่นะ
เมื่อวานนี้
อ๋อ
นั่นแหละสั่งตะปูแล้วก็
มันยังคือยังบ่ได้ตกลงกับขาสร้างคือเห็ดเลย
ฮะ คนตกลงแล้วว่า
บ่ได้
ฮะ
สบายดีก่อน
อ่ะสบายดี
โอ้ลืมเลย ยังบ่ได้ตกลงถามค่าสร้างซื่อ ว่าเท่าใด
อ่ะเขาก็บ่ฮู้คือกันแล้วของเขาเขาสร้างเว้า
โอ้
เว้าพาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด
กระถามจ่ายเงินแล้วก็ถามค่าสร้างว่าคันจะให้ต่อกระเทิงมาในเท่าใด
ห้าพัน
แล้วเราเอิ้นมือหาพันเออก็ยังบ่ได้ว่าเออตกลงเห็ดเลย ก็ยังบ่ได้ว่า
บ่จักคือกันเด้อนี่เด้อ
เพราะว่าค่าสร้างก็ยังบ่ได้มีได้
เออบ่จักคือกันได้อันนี้ได้
แต่ ปุบปับ
ของเพิ่นว่าสั่งเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดได้
ยังบ่
ของอันนั้นได้ของบ่ได้ว่าได้เฮา
ไว้ว่าก็ยังได้บอกให้เจ้าสั่งเสาไว้ว่า ยังบ่ได้บอกว่าเห็ดเลยเด้อ งงเลยนี่
โอ้เพิ่นว่าสั่ง
<laughs> นี่แหละพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าหาพันที่จริงหาพันกับแพง ตัดจากมืออะไรนี่นะ
ฮะ เดียว
อืมซื้อแล้วบ่จักนะ
แล้ว
มันยังบ่คือโกนหัว ไปบวชไปบวชน้ำไผ
บวชน้ำมด
บวชน้ำบวช
หมดตาย
โอ้
เนี่ยก้นหัวโหลด เฮ้
เห็นได้ได้อันนี้
จวดจ้า
เห็นได้ได้เปิดกล้องอยู่นี่
อ้าวสบายดี
ลืมเลยนะ
เออ
สบายดี
โอ
ลืมแล้วเหรอ้ บ่ได้เห็นลายมือเลยลืม
รถเซยอยู่ให้จะเปิดกล้องก็ดี
จำไม่ได้นะคือ
เขาบทักทาย เอฟ ซี
บอกว่าสิมานั่งตากแดดอยู่นี่
เออ หัวกะโหลดเลยเหตุไปละบาทนี่
ลืมลืม ไปใช่
คนหัวโหลดก็ลงไปอยู่วัดผู้ตัวบ่มันอยู่ในเฮือนเนี่ยใด บ่ หัวโหลดมันมาอยู่นำไม่ออก
อัน เราว่าค่าสร้างอ่ะจะตกลงกันเรียบร้อยบ่แห้งว่าซั่น
ตกลงตอนไหน
กันนั้นเลย
เอาละว่าวเขาก็บ่ฮู้กันได้
บ่ ว่ายังสิ ต่อรองอยู่
แต่ว่าต่อรองราคงราคาเอ้าบ่เฮ็ด มามันแพงนะ
จักนำเลยเด้อ
เขายังยังบ่ได้ยังบ่ได้คุย จริงๆก็บอกเพิ่นบ่จักว่าให้มันเขาแล้วเจ็บอุ๊ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเด้ออย่าว่าซั่นว่าสิได้กึ่งเบิ่งจะบ่ต้องหันมาเบิ่งก็สิเฮาบ่กินหัวนี่นะ
พอแล้วก่อนวะ
เฮา
โพดโพ
อืมอืม
โอ้ย
เฮากินหัวจนหล่นเลยเกิง
เออ พี่ลึกอีหลีพี่น้องเอ้ย
บ่ได้โหลดนะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่
กันเฮา
สัพ่อเพิ่นจะโกนหัว
โน่
เฮา
เฮากินหัวไอ้
อืม
เออ
เกิง
บ่มันคือ บ่แม่นเราเป็นขี้นั่นบ่
เป็นขี้กาก
เอา
เออ
บ่
บ่บ่ปฏิเสธจ้ะ
แม่นใด
เจ้าอย่าฉีดมาทางข่อยได้
แม่นเจ้าอย่าว่าบ่เด้อไอ้เกิง
ใส่ยายังอยู่บ่นี่
บ่บ่ได้ใส่ยา
ทายาแล้ว
เออบ่ได้ทายาบ่
เราเป็นขี้กาก
โดย
คันอยู่
คัน
เออคัน
อันนี้
คันแล้วมันลมแล้วนี่เห็นคันแล้ว
ไว้เกิงเป็นขี้กาก โอ้โห
คัน ลม
เจ้าเจ้าบ่คิดนะบ่ได้นะหามก็ไปนี่นี่
ยินบ่บ่าวลาว บ่าวลาว
ฮะ
เพิ่นเว้าว่า ว่าห้าพัน เว้าคือคอยนะเฮาก็บ่ฮู้คือกันแหละ
หามเตียงนะเอาไปนั่งอยู่ในฮะลูก
หามเตียงเข้าไปนี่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 ไปนั่งนี่
เห็นอย่างนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่าวจ้อยบ่าวจ้อย
จอย
สบาย
บ่าวจ้อยอย่าไปพุ่น
ฮะ
มาพี่ก่อน
ไปไปห้ามก็ปล่อยนี่ห้ามก็ไปผูก
อ่า
เขาก็บ่ฮู้คือกันเด้อเรื่องนี้เด้อ
หลวงพ่อกะแพ้หัวบาด ไป หลวงพ่อ
ก็เรียกว่าสิถามาผู้ใด
เมียบ่ตกใจหลวงพ่อเนี่ยเมียลูกหัวทั้งคืนตกใจ
เอาไป เออพอพอ
นี่
เออ
นะ
เขามาจากมือไหนบ่ว่าเอามาแต่มืออันไปสั่งผู้แต่มือข่อยมาผู้
บ้านนี้ อันน่ะเช้าอันนี้
บ่
สอง
หก
จะคือบ่
มือ
แสนแล้วแล้ว
เอาซ้ำ ซ้ำกันเบิดคือตัวนี้คือน้อย
เออ บ่จัก เพิ่นเข้ามา แต่ว่าเช้าหันไงเจ้าไม่แดง
บ่ ใหญ่นี่
ไปเห็นยังอันนี้
นี่ตัวนี้ตัวกลางนี่บ่ใหญ่
หัวโลนเทะไอ้เก่ง
ไปเบิ่งสวนก่อน
ปลูกยังแล้วอ่ะ ฮะ ใช้เครื่องปรุงเนี่ย นั่งไหม
ลืมอีก ลืมอีก
เออสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีบ่าว น้องกับเอ่อ
เออผักออกแล้ว
มาแต่เช้ากันบ่
เออก็บ่ใส่อีก
มา
สบายดีป่ะลุง
แน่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 
เหยียบตะปูแล้วฮะ
นั่น
เกิดบ่ใส่ โอ้ย
เหยียบ
เธอน่าอย่าซื้อมาจากเถื่อเด้อบัดนี้เกิดหลายๆนะ
ขนาดขับป่ายังบ่ใส่เกิบเลย
ร้อย นางร้อย
สบายดี
หมวกก็บ่ใส่ สบายฮู้จักสบายดี เอฟ ซี
คอน้ำคอน้ำ
เป็นหยัง
แล้วนั่นเบี้ยเบิดเพิ่นว่างไว้แล้ว
สลีออกแล้ว
จากนั้นมีระเบิด
อาเกอ บ่ ปูมักสลีได้บ่เห็ดบ่เห็ดคุ้มบ่เห็ดคิมอันนี้นะ โอ้โกย
นี่เบิ่งข้อมูล
ก็เรียกว่าเห็ดคุ้ม อาย
เดี๋ยวนี้ก็แม่น
เบิ่งแน่พี่น้อง
เกิงบ่เห็นให้นะ
อาโกย
ก็แม่น
อ่าดิสิอาโกยอาเกยสบาย
อากู
<laughs>
ยันสองหนุ่มมากันย่างมาย่างมานี่เหยียบมุนมาเลยนี่
อืม
เอาเอาชินกอีก
บ่ผ่าน ไอ้เกิ่งเจ้าต้องเห็ดคุ้มมันจังน้ำเวลาเจ้าหดน้ำเด้ เจ้าเห็ดมันบ่อยู่ได้
บ่มันสุ่มเลย
โอ้ย
เราหดแต่ต้นมะเขือแล้ว
เขือบ่นี่
กินหมากได้เลย
ใช้หมากมันน่ะ
ตัวนี้น่ะ
ลูกเราปิดกินแล้วเลย
มะเขือคืนอันนี้น่ะเนาะ อันเจ้ามากินจะมะเขือคืน
โอ้ยมา
ไผไผปลูกมะเขือต้นนี่คือใหญ่ไว้แท้
เฮานี่แล้ว
โอ้เจ้า คนปลูก
เพราะได้ตอนนั้นผมลูกเราบอก
ใช่ ให้ปลูกก่อนนี่
ตัวนี้ยังเป็นมากเลยนะ
เออ
ไปขอน้ำเขา
ขอเอาไปต้น
อากู
แต่ว่าเอกเขาเอาเอาเอาตัวนี้มาปลูกว่ะ
คุ้มบักพริกจะได้มันคุ้มหน่อยโพดอันนี้
มาใส่กระสอบมาเลย
จังในลายเนาะ
เลย
โอ้
อันนี้ก็ปลูกอันต้นนี้ปลูกมัด
มันจะยัง
เจ้าอย่าเว้า คอยเบิ่งคุ้มบักพริกนี่ก็บ่แห้งเลย
เจ้าเบิ่งแต่พักนี่ละปลูก
บ่ อากู
มันที่พูดแล้ว
เออไผเป็นคนปลูก ไผบัดสิจับจุ่มเข้ากันแบบนี้ปลูกพริกนะ
จากน้ำเด้อ
บักพริกหรือไผตัวนี่
อันนี้ผักอีตู
โอ้เอามาพริก
จับห่างออกจากกันละวะไผสิปลูกไปจุ่มไปจุ่มไว้
เหยียบแล้วเที่ยวไปเที่ยวมานี่ฮักแล้วนี่นะโอ้ยตายแล้วของเฮานี่
รักครับนะดินะเอ้ย
สุดยอดสุดยอด
รักครับมันไผตู้บ่ฮะ
เออ
ปาโธ
อาใส่ได้
สุดยอด ไอ้เกิงเห็ดแล้ว
เออมันมากระยามันอย่าไปลิ้นของเฮา
อืมอ่ะ
เออโตมีของเฮาของโตอีก
ของ อืม
ของผัวของเมียตัวได้เมียปลูกซะ
เมียปลูกกันซุมนั่นแหละเนี่ย
โอ
นี่มาพริกในเฮานี่ของเฮา
้
ไปตูนะของผัวเมียปลูกหมกพริก
โอ้โห
อืม
ของผัวของเมียได้พี่น้องเลยเห็นว่านั่นนี่
ของไฟของมัน
สวนนั่นนี่กับของเจ้าของข่อยคือกันได้
แบ่งกันอีก
แบ่งกัน
แบ่งได้
เวลากินนี่แบ่งกันอยู่บ่เนาะ
น้องหมกพริกใช้ของเจ้านะ
บ่เวลากินให้กินของรวม อ่าเวลาปลูกในไผ่งามไผ่ไผ่บ่
<laughs> ก็เดียว ก็ดิ
สบายดี
งาม
สบายดี
สบายดีบ่าว
เวลา
สบายดี
เวลากินนี่ก็บ่เรียกว่าแบ่งกันอีก
บ่
มาเจอกันอีกเนาะ
ไผกินก่อนไผกินหลัง
อ่า ของไผของมัน
อันนี้เขาเขาก็ลกให้บักหลายๆเป็นกระสอบพุ่น
เออ
เอาว่ายาหน้านะสาวโอ้ยบ่เป็นหยังนั้นเอามาปลูกโลดให้มันเป็นก็
อัน เพิ่นมักเพิ่นมักปลูกจุ่มกันเนาะที่จริงฮะ
สิเอาน้ำเจ้า ว่าเฮาอันนั้นได้เฮา
อะไร
เขียนแบบนี้คันปลูกแบบนี้หันแบบนี้หัน มันบ่เกิด มันบ่แตก
อย่าว่า แตกอยู่ซะ
เออแตกกัน
โอ้ย
อันนี้มันสิแตกอยู่นี่นี่นี่
มันปลูกง่ายได้ผักอันนี้นะ
ง่ายอยู่
ยอดมันเย็นเน็บๆแต่มันก็ยังเกิด
เกิด จนค่อยว่าเน็ตๆแบบนี้ก็เกิดนี่เฮาเวลาเขาถมขึ้นนี่
น่า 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 เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นไปอีก
แตกโลดนี่อันนี้อันนี้บ่แตกตัวนี้มันบ่แตกอยู่นี่ฮะ
ไอ้เกิ่งเจ้าอยากให้มันงามบ่
โดย
เอาผุ่นมาโหยโลด ขี้งัวนะ
เออ เออเออให้มัน
มีอยู่บ่
มีอยู่
โหยเฉยเลยนี่ เคี้ยวขึ้นเลย
ทำสิกิน
สับสิกิน อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วบ่นี่ใส่ปุ๋ยแล้วบ่
อันนี้ของนางลอยเด้อนี่เด้อเห็นว่าตายมาเลยเด้อของ
อื
อ่
นางลอย
มของนางลอย
า ของนางลอยนี่ตายไปแล้ว
อันนี้ของไผจะปลูกใหม่นี่
ยังไม่ได้ปลูก
อันนี้นะ
ยังไม่ได้ปลูก
ยัง
ยังไม่ได้ปลูก
ผักหอมหันเพิ่นพึกมาเลยบ่เกิด
ถูก <laughs>
พอแล้วบ่นี่
ฮะ
พอแล้วของสิปลูกนี่
ของสิปลูกนะ
หรือว่าสวนมันน้อยโพดนางลอยพอแล้วบ่
ยังแต่บ่มีผักหอมกับผักกาด
ฮะ เหลืออีหยัง
ผักกาดบ่
ผักกาด
ผักกาด
จะอยากได้อีหยังอีก
มัก
สาลี
มักแตง
มันปลูกในใช้สาลี
เจ้าต้องปลูกมักแตงเจ้ามากินมักแตง
เออ
เฮ้ย
ปลูกไปใช่มักสลีเนาะ จะบ่มัก
ซ้ำนี่กับมักพริกซ้ำนี่จะเล่มจะว่าดุกลัว
ให้คั่วให้ได้ เอาขอจะบริยางไป
นี่เจอ
เอาเสือลงให้เอาเสือลง
ดึกเสียลง ปากคือมุมแท้กินยังแต่เช้าแท้
โอ้ยกินขนม
ยาอะไรไอ้นะ
โอ้โห
บ่อยากก็กิน
เห็ดหัว
เนาะ
หัวกันแบะกันงูอ่ะบ่
แบะนะบ่อยู่ดอกแบะนะ
แม่นี่บ่อยู่
บ่มีดอกเบ
เสือโลด
บ่อยู่บ่
คันเห็นแม่ก็
บ่มีดอก บ่มีดอกเบนะ
บ่มีเนาะแบะ
ยาน แม่หันมีอยู่แต่มันไปใกล้มาใกล้
เออ
มันบ่เข้าบ่
มันมันยังบ่เห็นของปลูกเด้มันต้องเห็นเครื่อง
บ่แม
มันเห็นต้นมะเขือ
ปลูกก่อน
่นผูกมันลงอยู่สูง
เจ้าเลย
แม่
เมื่อยนะมันคุ้มมักสลีนี่เด้
เดี๋ยวจะเหยียบไปเหยียบมาจะตายไปน่ะ
โอ้นี่จะต้องเฮ็ดจะต้องเฮ็ดคือคุมบักพริกนี่
นี่ ใส่ลัก
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น
ซะแหละไอ้ เฮ็ดแบบยาวๆเด้เกิ่งจะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ว่าตัวนี้
เห็นเป็นแถวเนาะอ๋อ
ฮะ
เออไปคือบ้านเฮาปลูกเด้
ว่าปันเห่าผัดบานเห่าผัดปลูกแบบนี้
ปลูกแบบนี้ก็ปลูกยามฝนปลูกยามแล้งจะปลูกมันบ่ได้
น้ำมันค้างเนาะ
หน้ามันบ่ค้าง
อันนี้มันเขาเหยียบจนมุนมัด
ไม่ใช่
นั่นแหละอัน บ่เฮ็ดสวนก่อนปลูกอันนี้ปลูกแล้วมันจึงมาเฮ็ดสวน
โอ้
อืม
แต่ว่า เวลายามที่ปลูกนะ อย่า
อืม
อามามก็มันเป็นสติอย่างไกลๆอย่าไปเหยียบนะมัน
อืม อืม
ฟงหมดเลยได้หันใด
แม่
เออจะได้
อืม
มุนหมด
อืม
ปลูกเข้าไปอีบ่นะฮะกะดิ อิหยังอะฮะเบี้ยอิหยังครับปลูกกะไปหมุนเข้าไปหั่น
แม่นมัดอันนั้น
คือคือบ่จูดก่อนอันนี้นะ
ไว้จูดทำรังไว้จูดตอนปลูกแล้ว
ไปจูดได้ได้มันจะไปจูดได้เห็นหัวสวน
พอดีไฟไหม้หัวเลยเนาะ
อืมบอกว่าเจ้าคือบ่จูดแต่ที่ไหน
เจ้าไปไปโจดอันนั้นพิมัดเลยแล้วนี่
บอกว่าตั้งแต่ยังไม่ได้เห็ดนะแต่ยังไม่ได้ปลูกนะ
ป่านนั้นแหละเขาว่าเขาก็ลืมคือกัน
ฮะเด็ก
อ่านโอ
ลืม
ห่ว้ย
ยคอยก็
ลืมนะ
บ่แม่น
ลืม
นี่เสื้อเสียมจะดิ
มัน ฝนตก พัดจูดมันบ่ไหม้ติ
นี่นี่เขาจะจูดตัวนี้นะโอ้ยพอดีเลยมันอันนั้นเลยนะ โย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  เหยียบนานพักนางลอยเลย
นาบ่าวบอก
ระแวงย่านเย็บแต่กุกมาซาลีมันนี่แหละ
ยามแรกนาบ่าวบอกคนนี้นะ นาบ่าวสักบอกเราว่านั่นเด้เจ้าสิอัน เอาไม้บอกอันคืน เอาโลกตาย บ่ยังเหรอ
ถูกแล้วบอก
แม่ ของเราบอกบาท โลด
เจ้าหมกเก็บไม้ตัวใหญ่ๆนั่นนะ เก็บไว้
สิเฮ็ดอะไรบัดนี้ตัดลงมาแล้วสิเฮ็ดอะไรเผาถ่านบ่
นี่นะของมังงู
นี่ได้โตน่ะเด้
ตัวนั้นเขาสิเผาท่าน
เจ้าบ่สิเผา
แม่
ของเราใช่
สิถามเบิ่งไอ้เกิ่งสิเผาถ่านนี่ สิมาซื้อเราคันเผาเลย
เออ ที่ใหม่ตัวนั้นเขาสิปาดให้อันเบางูดนะ ใหม่นะ
เราจะเป็นหยัง
เราสิเฮ็ดขึ้นอยู่ว่าบ่ได้เฮ็ด
ซื้อแล้วบ่จักนะ
ซื้อแล้ว
เท่าไรอะนะ
สี่พันสอง
สี่พันสอง
สามล้านป่ายสามล้านเจ็ดมันสิเผาสาม
ได้จักพัน
ฮะ เอาอะไร
ได้จักพัน
ไปซื้ออยู่ไส
โอ้ยก็บ่ช้อยแหละ
ซื้ออยู่เมือง
ให้พาไปซื้อ
ว่า
ยืมเงินนำเขาอีก
น้อย
ยืมได้ไดเงินค่าสร้างได้สะ
แม่นบ่น้อง
โอ้ ยเขาหลายคนเขาก็ พอดีเอา
เขาให้เจ้าเท่าไหร่
สี่พัน เขาบัดหลายคน ลูกเขาก็ อันผู้หนึ่งหันสามพันบ่ได้เฮ็ดเวียกก็คือกัน
เขาให้สี่พัน
อืมอันผู้หนึ่งอีก สามพันเป็นหกหกอันเมียกับอันนาพ่อหันผู้ละห้าพันเป็นสิบหก
จักนะซื้อเท่าไหร่สี่พันเท่าไหร่
สี่พันสี่พันสอง
สี่พันสอง
แม่
ก็ให้นางร้อยมือน่ะพันหนึ่งเงินเรือบ่
โอ้ยบ่ได้เอาเงินน้ำลอยเด้อ
หมดแล้ว
ฮะคือบ่เอาเงินนะเมียไปใส่น้ำ
ก็บ่ได้เอา บ่หลิวเอาใช้เงินมันเด้อ
นางจักพัน นางจักแสน บ่นางลอย
เงินผู้ใหญ่ฝากมาให้เอง
เออ
จะบ่ได้
เหลือเท่าไหร่
จะบ่ได้ตื้อไม่ผัวจะบ่ไปซื้อจักนะนางร้อย
บ่ได้ถามแล้วบ่ได้เอาเด้อ
ยังเหลือเท่าไหร่บัด
บ่นางลอย เงินเรือเท่าไหร่หันมานี่ดู
บ่ฮู้นะบ่ฮู้เงินซะ
เหลือ
เหลือใบ
บ่ได้
จากใบ
หนึ่งเหรอ
จ่ายนะ
ฮะ
บ่ได้จ่ายเลย
บ่ได้จ่ายเลย
ยังบ่ได้จ่าย
แม่
แม่นบ่
เออยังอยู่เนาะ
เด้อ
เอามาเบิ่งก็บอกว่ายังรู้จัก
ยังอยู่คือเก่าเนาะ
คอยบ่ได้จ่าย
ยังคือเก่า
คอยบ่ได้จ่ายยังอยู่คือเก่าอ่ะ
เหยียบไปแล้วได้สไลด์ฮะ
ใช่
อันนี้เด้นี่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 เปื่อยมาแล้วนี่
จะเหยียบของแล้วเลยทำให้ ห่วย
คอยว่าอยากท่วงว่าให้เพิ่นเหยียบซะ
<laughs> ของแน่เจ้าบ่เห็ดขุม
เดี๋ยวสิซื้อไม้ปลูกใหม่ดอก
เออ
อืม
เดี๋ยวจะเอามาให้ดุสำได้
อ๋อกะซ้ำนี่ก็เลือกกินแล้ว
เออ
วายแต่มัน
เอาก็เหลือ เหลือกินแล้วกันเฮาสิครัวมันได้ได้เฮาต้องมัน
อืม
แม่น
รักษามันครัวมัน
อันนี้ก็หักมาคอกินนี้ได้กว่าส
หลายอีหลีก่อน
รดน้ำใส่ฝุ่น
ไข่นี่
ที่จริงอัน
เลือกกินเลือกใส่แห้งคัก
มักพริกเด้อ เห็ดเป็นแถวเด้เวลาเฮาโหดมันจะง่าย
แม่น
ขุดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนะ มักสลีนี่เจ้าก็เห็ดเป็นคลองไปแล้วก็เวลาโหดมันก็สิน้ำมันก็สิบ่ไหล
ให้น้องลอยเห็นนี่สามมื้ออืม ยังยัง ยังคุดเช้าบ่ได้เช้าบ่จักเช้าเลย
โอ้ยขุดแต่วานนี้แล้ว ให้เราเฮ็ดเวลาเราดุฮัน
อืมเวลาดู
เวลาดูว่าตอนนี้นะ
เออเวลาเราดุ
จะหน่อยเบิดเวลาได้เนาะ
เออโอ้ย
มีเวลาอีกบ่นั่นนี่
สิมีแนวให้เฮ็ดอยู่
ดูว่าน้องลอยเวลานี่นะ
ดูเอ้ยเวลาหนึ่ง
อยู่เอ้ย
เวลาได้บ่ดูนะ
ฮะ
นั่งเลย
กูจะเร็ว
แม่นั่งลูกก็นั่งโอ้ย
ตอนนี้ก็ใส่บ่
ได้
ทางนี้
แล้วมา
อ๋อพอแล้วมันบ่เข้าปานนั้นดอก
เนี่ยหมูจะได้
เราบ่
หมูจะได้
เออ บ่เข้าดอก มีที่ทางนี้เขาไม่ได้เข้าก็ได้ กับตัวนั้นเจตัวนั้นกับเจบอลจะอยู่ฮะ
โอ้ เห็นแต่ไล่เอาเนาะ
กินข้าวแล้วนี่
มันสิเข้าอันนั้นมันสิ แล่นใส่คุมนี่ฮะ
ปิดหลังไปแล้วเลย
หืมนางลอย เจ้าอย่ามาหันหลังใส่กล้องนะ
กินข้าวแล้ว
ก้นเนาะน้องลอยยังไง
กินกับหยัง
นั่งน้ำงามบุญเพ็ง
กินกับป้าแล้ว
เฮ้ย ให้กินปลาอีก
ปลาเมื่อคืนในสูบไปเนี่ย
หัวไปยังปลา
ได้หัดกบ
กบก็ได้ปลาก็ได้
ได้มา
ได้ได้บ่
ได้หลายอยู่
มาแบ่งให้หน่อยเด้อ
มา
หมดแล้ว
เด้อหัวเด้อหัวเด้อ
หัวคายเลย
ฮะ
ฮะ
คายเลย
ขายอีกแหละ
โอ้ย
เอาปลากระหมี่ก็ค่ายเหรอ
ขายเท่าไรอ่ะน่ะ
จักรู้
ไผไผขาย
กู
หัวขายอีกแหละ
อ่า
ไว้กิน ฮะ
ขายได้เท่าใดเนาะบาท
ปลากระมี พอจะขายจะจะบาทอะไรจะไปขายเมื่อวาน ขายเมื่อใด
ขายเมื่อเช้านี่
ขายเมื่อเช้านี้
ใช่ให้ไป
ขายให้ไผขายให้บ่าวบางบ่
บ่
ประมาณ
หรือบ่าวนง
เดี๋ยวน้องแห้งแล้วเลย
เดี๋ยวเลย
ขอกิน บ่ซื้อแล้วขอกินน้ำ
คือว่าไว้ขายให้ข่อยนี่กันสิขาย ปลาหยัง
กบกบ
ขายกบเนาะ
กบบ่
ป่านะกินครบนะคะ
อ๋อแสดงว่า
อืม
เอา
กบได้กินดุ
แต่ประจบพูดของกัน
เปลี่ยนกันขายไปบัดนี้
เอาอีกแล้วไอ้เกิ่งขายกบอีกแล้ว สงสัยได้หลายก็เลยขาย
เดี๋ยวจังหน่อยไปถามแล้ว
แต่ทางใดไปนี่
จะเห็นอยู่บ่ อ่า
เดี๋ยวไปใส่ยังบ้านนี่ ใส่
แกเชื่ออีกแล้ว
ใส่ทางนี้บ่
จากนาที
ใส่ประตูเข้าเจ้าได้อยู่ในสายสะ
ขึ้นมาลาย
ประตูเขาก็บ่จง
โอ้โห
บ่มีประตูเขานะ
จะสิรอดเอานะบ่นางลอย
ปีน
ระบบนี่ปีนเอาเราไม่จักเลย
โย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 
อืม
ต้องเห็ดไม้สอดนำ
คุบโนหรือคุบกบ
ไปรอดในใด
จะสิค้างคอยไว้ในนี่บ่นางลอย
อ่า
ให้
โอ้นี่บอกประตู
ค้างไว้เลยบ่นี่
ให้คอยออกก่อนที่อย่าจะตก
ได้ป่ะ เอาออกก่อน
ออก
<laughs>
เอาไม่ออกกินแล้วมันทับตีนเพิ่น
ห่วย ก็สิค้างคอยเบาล่าไว้บ่า
บ่อัน
ขันกันไว้ซื้อ
ต้องจงประตูนะหันฮะ มันเป็นไม้สอดเอ้า
ฟังนี่เนาะ
อ้อป้องนั่นแหละ
ลงเพลงตก
อันนี้เพิ่นเอามาฟังนี่
ลงลง
อย่าไปว่าว่าบ่จงประตู ลอดลอดลอดเขาจะนำมันกระเพหัวนะ
เอา เอา
ตัดเลยนี่ตัด ตัด
แม่น
เดี๋ยวตัดหน่อยก่อน
แม่นแม่นต้องได้ตัด
พอได้อันนี้
จงทางเลยนั่นนะ
ยับไปพุ่น
ยับยับมาพี่เออยับมาทางนี้นั่งเลย
แม่น
โอ้น่าไปใจนะ
อันนี้เอามาคุยพุงรักเออ
เออ
เออ
ตะปูเรือซองดอกอ้าบะ
แต่พอดีสองอันเลย
อ่า
แม่นว่าน้องเพลง
ท้ายหัวหัวท้าย
สองดอกสุดท้าย
นางลอย
แล้วเด้อแต่ว่าพี่น้อง
ค้างไว้โลดว่าซั่นบะ เห็นว่าก็ดี
พอดีความได้สำนีเนาะ
อืม
เอาไม้มาใส่อีกนี่ไม้คอน
น้องลอยน้ำมันนี่หายไปใส่น้องบุญเพลง
เนี่ยมันตกที่ไหน
ไม่เอาแล้ว
จะบอกไว้เห็นประตูบ่ อยู่หั่นแหละ
บอแล้ว
เดี๋ยวสิปีนเอานะ
โอเคพี่น้องให้จะจบคลิปไปสั่งไหนเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้อง
แพงไป
แมน
มาต่อราคาไปลบนี้ นะที่ก็คือแบบแพง เนาะ
ความความคิดความเห็นนั่น
เพราะว่ามันเสีย
เป็นเป็นเป็นนั่นเสียงเดียวกันเบิดว่า หาพันบาทนะแพงไปเพราะว่าเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้นี่พี่น้อง
บางคน
แค่นี่แหละไม้ต่อออกมาแล้วก็มง
ประมาณสองสาม
เพราะว่าเราบ่ได้ปูได้หยังเด้
เนาะ อ่ะหาเบิ่งน้ำกันพี่น้องกันเนาะ
จักเม็ดก่อนนี่นะ
สองเมตรห้าสิบได้
สองเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ย ความกว้าง ทำนี่แหละ
ความยาวน่ะเท่าไรไอ้กึ่ง
เอาตัวละ
นี่นะยาวไปพุ่นน่ะ
อันนี้นะ
ยาวคุณ
หกเมตรบ่
ตรงมัด
ความยาวหกเมตร
ตะปูหมดแล้วนะจ๊ะ
ก็ก็บ่จักคือกันและของอัน
เอาไปเห็นประตูสิ
สร้างว่าอันเว้ากับเบาลาวเลย
เราไปใช้นี่
น่ะ แล้วยังบริขนาดนั้น
เราไปเมื่อ
บีบแต่จะเพิ่นอยู่ในหันเพิ่นบ่เลี้ยวบังซ้ำ
เราอันนั้น
ไปเมืองกับไผเวนซ่อนรถกันไปอยู่
เออไปอันสักลูกเพิ่น
ฮะ
ไปสักลูก
ไปซักยา ไปซักลูก
ไปซักลุง <laughs>
ไปฉีดยาให้ลูก
เธอยังบ่ได้ตกลงราคงราคากันเรียบร้อยไปว่า
แม่นคือพระเจ้าว่านี่นั้น
มาเพิ่นว่าเขาจะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะเฮาบ่ได้มาหลายมื้อ
ของเพิ่นว่าหันจะมีว่า
ที่ที่จริงน่ะยังบ่ได้ตกลงยังบ่ได้เออว่าเฮ็ดเลย ราคานี่ตกลงเด้อจ่าย ยังบ่ได้ว่าได้
ก็แล้วแต่เจ้าเด้อหันเฮาบ่ฮู้กันเออนี่เด้อ
ต่อ อีพีหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ สบายดี